พี่น้อง แม่ย่าลาวบอกให้ตัดต้นบักกูด บักกูดดกดกพี่น้อง กองกะเอเล่อยู่ เต็มเลย ต้นบักกูดมีแต่หน่วยใหญ่ เฮ็ดจั่งใดพี่น้อง เฮ็ดหยังกิน ทำอะไรกินกัน ดู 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 มีแต่ลูกใหญ่ๆ โอ้ ดกคักดกแน่ เอ้ย หอม ใครสนใจบ้าง มา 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 เก็บมะกรูดลูกใหญ่ๆ ห่วย โอ้ พู้นงาพู้นดกแฮง ดกมากมาก มีแต่หน่วยใหญ่พี่น้อง เอาไปถิ่มไสแล้วนี่ ตุ๊กแก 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 โอ้ พี่น้อง ตุ๊กแก
มันบ่ไป
บ่
แม่ตุ๊กแกแม่ แม่ แม่ตุ๊กแกเหรอ
ตุ๊กแกมันอยู่ในต้นบักกูด พ่อใหญ่ลาวสิขึ้นต้นบักกูด ลาวเห็น ตุ๊กแก ตุ๊กแก เอ้ย ตาย้าน ตัวใหญ่ๆ เอ้ย หน่วยนี่ ปาด หน่วยใส่ใหญ่ ลงหมดเลยบ่ โอ้ย ดกคักพุ้น โอ้ย ดกแฮง ดกมากๆเฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้องหน่วยงามงามเบิ่งเพิ่นสิได้กิน แต่เสียดายพี่น้อง
เขาจะลงเลย
บินลงเอาติ บันไดบ่เอาขึ้นเนาะ ดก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 อุ้ยแต่หน่วยใหญ่ๆมีแต่ลูกใหญ่ๆ กองกันอยู่ โอ้ยหลายแฮงพี่น้อง ตัดลงหมดเลย แต่เสียดายเนาะ มันอยู่ไกลไกลเรือนโพด มันก็เลย